มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างนะคะรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เห็นชอบจัดประชุมใหญ่ค่ะเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะโดยให้ยกเว้นการหยั่งเสียงสมาชิก เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็ใช้วิธีการเสนอชื่อเหมาะสมแล้วก็ให้แสดงวิสัยทัศน์เอาค่ะ
ค่ะส่วนในเรื่องของการแสดงจุดยืนว่าจะร่วมรัฐบาลกับฝ่ายใดเป็นการตัดสินใจระหว่างคณะกรรมการบริหารชุดใหม่และของสสพรรคค่ะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เปิดเผยหลังการประชุมรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเห็นชอบให้จัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคในวันที่ 15 พฤษภาคมและเห็นชอบให้ยกเว้นวิธีการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพรรคโดยใช้วิธีการเสนอชื่อในที่ประชุมใหญ่และให้ผู้ถูกเสนอชื่อแสดงวิสัยทัศน์คนละ 15 นาทีก่อนให้สมาชิกลงมติ รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าองค์ประชุมของที่ประชุมใหญ่ทั้ง 307 คนมาจากตัวแทนจาก 19 กลุ่มแต่สสที่ได้รับการรับรองจะมีน้ำหนักคะแนนถึง70%ส่วนจะร่วมรัฐบาลกับฝ่ายใดให้เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และสสของพรรค
จะเป็นเรื่องของการ ดำเนินการตามข้อบังคับนั่นก็คือว่าให้มีการเสนอชื่อในที่ประชุมใหญ่ของพรรคในวันที่ 15 พฤษภาคม
เท่ากับว่าจะไม่มีการประกาศตัวเพื่อที่จะลงสมัครเหมือนที่ผ่านมา
นะครับ
แต่ว่าจะไปเสนอกันในที่ประชุมเลย
เสนอในที่ประชุมครับแล้วให้ที่ประชุมรับรองนะครับตามข้อบังคับ
สำหรับพรรคพลังประชารัฐก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคตามวาระปกติหารือเพื่อวางแผนจัดกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นใน1ปีที่จะต้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.รับรองและเตรียมการตั้งคณะทำงานในด้านต่างๆของพรรคทั้งด้านของ กฎหมาย แล้วก็ด้านเศรษฐกิจ ส่วนการเตรียมจัดตั้งรัฐบาลนายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกพรรคพลังประชารัฐระบุว่ายังไม่มีการหารือกันโดยขอรอให้ถึงหลังวันที่ 9 พฤษภาคมนี้จึงจะมีความชัดเจนค่ะ